สวัสดีครับคลิปนี้นะครับก็เป็นตอนที่สองนะครับสำหรับการ แนะนำการใช้งานของตัว Brick ที่ชื่อว่า Object Detection นะครับก็คือคลิปนี้จะเป็นการนำไฟล์เข้าไป ที่ตัว Arduino UNO Q แบบง่ายก็คือใช้ผ่าน เดสก์ท็อปของ Linux นะครับก็คือใช้เมาส์ลากไฟล์ธรรมดาเนี่ยแหละครับแต่ขั้นตอนของเขาก็คือว่าเราอะจำเป็นที่จะต้องสร้างตัวแอปขึ้นมาก่อน แล้วเอาไฟล์ภาพที่ได้จากการ Copy ในตอนที่แล้ว เอาไปวางไว้ในโฟลเดอร์ของแอปที่เราสร้างขึ้นมานะครับเดี๋ยวทำให้ดูนะครับอ่ะอันนี้แบบง่ายก่อนนะครับเบื้องต้นเนี่ยผม มีตัวการ์ด capture มานะครับแล้วก็เอาต่อ ไว้กับ ตัวน้องเรียบร้อยแล้วนะครับตอนเนี้ยตัว UNO Q ของผมนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตมินิมัลก่อนนะครับ เพื่อทุกท่านจะได้เห็นภาพครับต่อแบบนี้ มีเมาส์คีย์บอร์ด ต่อเรียบร้อยเลยครับเพียงแต่สัญญาณภาพเนี่ย ผมอะใช้การ์ด capture ดึงภาพหน้าจอของน้องอะเอามาไว้บนเครื่อง iMac ของผมนะครับตอนนี้ต่ออยู่ในโหมดของ Single Board Computer Mode อยู่นะครับ โดยที่ภาพเนี่ยผมก็สามารถที่จะดึงขึ้นมาโชว์ตรงนี้ได้ โอเคนะครับ อ่ะตอนนี้ทุกท่านก็สมมุติว่าทุกท่านต่อจอเรียบร้อยแล้วจอจอก็มาโผล่ด้านหน้าแบบนี้ครับอ่ะผมจะทำการ จ่าย power ให้กับตัว UNO Q ผมเลยนะครับ ตอนนี้ก็เหมือนว่าทุกท่านต่อแบบ โหมดของ Single Board Computer Mode อยู่ อ่าตอนนี้น้องก็เริ่มรันแล้วนะครับ อ่าตอนนี้ก็เข้ามาที่หน้า Desktop ของ Linux นะครับก็ใส่ Password ไปครับ กด Enter อ่า พอเข้ามาตรงหน้า Desktop ของ Linux แล้วเนี่ยเขาจะเปิดตัว Arduino App Lab ให้เราโดยอัตโนมัตินะครับเราก็ ขั้นแรกก็ต้องไปทำการสร้างตัวแอปที่เราจะใช้ทดลองของเราก่อนนะครับเข้าไปที่ My App นะครับ แล้วก็เลือก Create New App นะครับแล้วก็เลือกรูปสักรูปหนึ่งก็ได้เอาผมเอารูปหน้ายิ้มนี้ละกันนะครับแล้วผมก็จะพิมพ์คำว่า Object Detection Brick Testing อย่างนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็คลิก Create New แบบนี้ แล้วเราก็จะได้แอปตัวนี้ขึ้นมานะครับ อาจจะเขียน description นะครับ นิดนึงนะครับผม this แบบหนึ่งนะครับ this brick is used for uh, image classification อ่าสมมุตินะครับ แบบนี้ โอเค ผมก็เมื่อเขียนตัว description เสร็จผมก็กลับมาแค่นี้อ่ะตอนนี้เราสร้างรอไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็อาจจะปิดก็ได้นะครับอ่ะผมปิดไปก่อนละกัน แล้วก็ขั้นต่อมาเนี่ยก็ให้เอาตัว thumb drive ที่เราทำการเตรียมในคลิปที่แล้วนะครับ ไม่ว่าจะ format จาก Windows หรือว่า Mac นะครับ มาเสียบเข้าที่ตัว dongle ของน้องนะครับ สังเกตดูนะครับอ่าเดี๋ยวผมเข้าที่ตัวตัวนี้ก่อนละกัน ตัวเขาเรียกว่าอะไรนะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ File Manager นะครับ ตอนนี้ยังไม่มีไดร์เข้ามานะครับ ผมก็จะทำการเสียบเข้าไปที่ตัว dongle อ่า ตัวธนาไดที่ผมเตรียมไว้ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็รูปก็จะอยู่ในนี้ รูปที่เราทำการ Copy ครั้งที่แล้วนะครับ เราก็ลากเลยครับ คลิกขวานะครับ Copy นะครับ เพื่อที่จะเอาไฟล์ดังกล่าวเนี่ยไปไว้ในแอปที่เราเพิ่งสร้างเมื่อสักครู่นี้ มันจะอยู่ในห้อง Arduino แอปตัวนี้ แล้วก็หาไฟล์นี่เจอเลยครับ Object Detection Brick Testing ตัวนี้นะครับ ก็เข้าไปนะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ แล้วก็ Paste แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วครับ วิธีเช็คว่าทำถูกต้องหรือเปล่านะครับ ให้ทุกท่านเข้ามาที่ Arduino App Lab นะครับ แล้วเข้ามาที่ My App แล้วเข้าไปที่แอปที่เราเพิ่งสร้างไปนะครับ ถ้าถูกต้องเนี่ยไฟล์ของทุกท่านจะต้องมาโชว์ตรงนี้ เห็นไหมครับ car cat cat สอง dog dog สอง man แล้วก็ woman แบบนี้ อันนี้ก็คือถือว่าเสร็จแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการแบบง่าย เดี๋ยวดูคลิปถัดไปนะครับ ก็จะเป็นวิธีการแบบแบบยากขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ไม่ได้ยากมากนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวว่ากันต่อในคลิปหน้าเลยครับ ขอบคุณครับ